ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 15 เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 23 ถึง 25 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และไม่ใช่เท่านั้น แต่เราทั้งหลายเองด้วยผู้ได้รับพระวิญญาณเป็นผลแรก ตัวเราเองก็ยังคร่ำครวญคอยการที่พระเจ้าทรงให้เป็นบุตร คือที่จะทรงให้กายของเราทั้งหลายรอดตาย เหตุว่าเราทั้งหลายรอดแม้เป็นเพียงความหวังใจ แต่ความหวังใจในสิ่งที่เราเห็นได้ หาเป็นความหวังใจไม่ ด้วยว่าใครเล่าจะยังหวังในสิ่งที่เขาเห็น แต่ถ้าเราทั้งหลายคอยหวังใจในสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็น เราจึงมีความเพียรคอยสิ่งนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮิบรูบทที่ 6 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 20 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพื่อว่าโดยสองประการที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ พระเจ้าจะไม่ตรัสมุสา เราผู้ที่ได้หนีไปยึดความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้า เราจึงจะได้รับการชูใจอย่างมากมาย ความหวังที่เรายึดนั้นเป็นเสมือนสมอที่แน่และมั่นคงของจิตใจ ความหวังนั้นที่นำไปสู่อภิสุทธิสถานข้างหลังม่าน ที่พระเยซูผู้ทรงนำหน้าได้เสด็จเข้าไปก่อนเพื่อเราแล้ว เพราะพระองค์ได้ทรงรับการแต่งตั้งเป็นมหาปุโรหิตเป็นนิจตามแบบอย่างเมลคีเซเดกนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 15 ข้อที่ 13 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอพระเจ้าแห่งความหวังทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ และถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย เป็นเรื่องดีที่เจ้าเฝ้าโหยหาถึงสวรรค์ เพราะนี่แสดงให้เห็นว่าเจ้าโหยหาเรา ความหวังใจในสวรรค์มีไว้เพื่อเสริมสร้างและหนุนใจเจ้า เพื่อเติมเต็มเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี คริสเตียนหลายคนเข้าใจคำว่าความหวังผิดไป เพราะเขาคิดว่าคำนี้หมายถึงความปรารถนาที่อยู่ห่างไกลเท่านั้น แต่ความคิดนี้ไม่ใกล้เคียงกับความจริงเลยแม้แต่น้อย เพราะทันทีที่เจ้าต้อนรับเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอด สวรรค์ก็กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่แน่นอนของเจ้าแล้ว คำว่าความหวังแห่งสวรรค์ นั้นเล็งถึงความชื่นชมยินดีที่เจ้าสัมผัสได้ แม้ในยามที่เจ้ายังอยู่ในโลกนี้ ความหวังนี้ช่วยให้จิตวิญญาณของเจ้า ชุ่มชื้นท่ามกลางเวลาที่มืดมนแห่งความทุกข์ยาก เป็นความหวังที่ส่องสว่างแก่หนทางของเจ้า และทำให้เจ้ารับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรามากขึ้น ลูกเอ๋ย ความปรารถนาของเราคือให้เจ้าเปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ